วันนี้นะคะก็จะมาลองลมของตัว สิบสอง นิ้วให้ดูนะคะ เพราะว่ามีคนถามกันมามากนะคะ ว่าระหว่าง แปด นิ้ว สิบ นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้วเนี่ย ลมเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะคะ เราก็จะมา เอ่อ รีวิวให้ดูว่าระระหว่างแรงลมของตัว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดู สิบสอง นิ้วก่อนนะคะ ว่าแรงลมเป็นยังไง นี่นะคะ ลมก็จะ ลมที่ได้เนี่ยนะคะ มันจะออกให้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะ ก็คือว่าในกรณีที่เราอะค่ะเอออยากจะให้มัน ดูดค่อนใช้พื้นที่ที่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ควรจะใช้ สิบสอง นิ้ว เพราะว่าปล่องเนี่ย สิบสอง นิ้วเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างทำให้เวลาเราดูดเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ในการดูดเนี่ยค่อนข้างเยอะได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยค่ะ อยากจะมีพื้นที่ที่กว้างแล้วต้องการจะเอ่อดูดระบายได้ดีอะค่ะก็ควรจะใช้ สิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนทีนี้เราจะมาดูของตัว สิบ นิ้วต่อ